แล้วโอ้โห หรือเล่นของใหญ่มาเลยเหรอแล้วกูยิง อ่ะ สงสัยไม่พอเจ็ดสิบห้านัด เอาไป สูสีสูสี สูสีมากแค่นั้นนี่ นานๆทีจะไม่มีคนลง อย่างน้อยก็มีตี้นึงจ้าเอ๋มองไปโอ้ น้อง อยู่ที่ปืนพี่บอกอ่ะ อยู่ที่ลมวาร์ปด้วย กูเกลียดว่ะแม่งลมวาร์ปนี่หายเฮียแล้ววาร์ปโคตรดีวาร์ปโคตรดีอะครับน้องๆเฮ้ยแล้วกูเห็นปืนแล้วกูเห็นปืน อุ้ยเดี๋ยวก่อนกูเห็นปืนแปดรอเลย แล้วกูดัน แล้วกูดัน แล้วกูดันแค่นั้นแหละ แล้วกูลาก ว้าวแล้วกูหลบ แล้วหัวด้วย แล้วกูหลบแล้วกูจู แล้วกูหลบแล้วกูจู แม่ถ้าเป็นเป็กแอคมาระเบิดหลอกไอ้เฮ้ยเอาปลาจริงดีกว่าไม่ใช่จริงนังด้วยเรื่องจริง เรื่องจริงนี้อ่ะยิ่งกว่านิยาย อืม กูนึกว่าเองจะหลอก ไม่หลอกเลยว่ะเอาจริงๆเฮ้ยเมื่อกี้เหมือน เหมือนกูเห็นสไนแวบๆยาฮู ใจกันนัวเลยเว้ย โอ้มันไปข้างหน้าแล้วเหรอ ตัวนั้นอะ ออกแท้ว่ะ การเร็วด้วย หรือเปล่าหรือหลอกกูหรือเปล่า อ๋อเอ้ยมันข้ามไปแล้ว โอ้หลายตัวเลยดีกว่า ระเบิด จี พี เอส รู้จักปะ รู้จักเปล่า เราได้ ไม่ไม่โทรศัพท์เรากูต้องตีน โอ้โห นั่นเสาอากาศหรืออะไรอ่ะ นั่นเสาอากาศหรืออะไรอ่ะ มึงเอามึงเอา มึงเอาที่ติดข้างหลังมึงออกเลยนะ อะไรติดอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ มันคืออะไรวะ มึงเอาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้ที่ติดอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ คืออะไรอ่ะ ทำไมมัน <laughs> ทำไมมันยาวจังอ่ะ อะไรติดอยู่หัววะ พัฒนาว่าไงครับ ดีครับจ่าดีครับ โอ้โหระเบิดมีลูกเดียว เอาไว้ปาเก็บเสียงแล้วกัน ลูกเดียวไม่น่าตายสองตัว เสาวิทยุเหรอ เสียงขึ้นด่านฟ้า อ๋อสามตัวไอ้เหี้ย สามตัวพระเจ้า พระเจ้าโจทย์ช่วยลูกด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา สวย เอางั้นลูก เพื่อนมึงตายพวกมึงก็ไม่คิดจะช่วยเพื่อนมึงเนาะ เหี้ย กูละอนาถ อนาถใจยิ่งนัก อ๋อมึงคนละตี้กัน หัวอะไรวะ โอ้ยเฮียอีกบาร์เลยดีกว่า โอ้ยกับตายกูกับตาย โอ้โหบนตึกทั้งหมดกี่ตัววะเนี่ยมึงอีกสองตัว เอ๊ะ เอชักงง สุดยอด ตกลงตึกใจเย็นมีกี่ตัววะเนี่ยกูงงไปหมดละ เออตัว ตัวเองอย่ากดเขาจี้ ตัวเองอย่ากดเขาจี้ตัวเองไม่วัดเองอ่ะ รอแม่งนี้แหละ เอ้าเอาตัวนั้นตายวงเอ้าแล้วเพื่อนมันไม่ช่วยเหรอ เอ้า เอ้า แล้วมันไม่ช่วยกันอ่ะ งงมาตะฟักงง คืออะไรวะไปเลยเดี๋ยวไม่ทันเหรอกลัวตายวงกันเหรอ เฮ้ยกูงงว่ะคืออะไรวะ อยู่ด้วยกันแต่ไม่ชุบกัน คืออะไรวะทุกคนเดี๋ยวทุกคนช่วยผมแปลหน่อยดิมันคืออะไรอ่ะ ที่ไหน ไปเว้ยไปเว้ยไปลุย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 เว้ย ลง stream เหรอครับน่าจะตานี้แหละครับตานี้เดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวผมขอไปทำอะไรมันเรียบร้อยก่อนโหลดโปรแกรมโหลดโปรแกรมอะไรเรียบร้อย อ๋อโดนคนอื่นยิง ผมว่ามันอยู่เนี่ย ขอบคุณมากน้อง มันรู้หรือเปล่าว่ามันโดนล้ากันนะ เอาแล้วมันหิวของเหรอหิวโซ่เหรอ เยี่ยม หิวโซ่ อันนี้คือเพื่อนมันหรือก็ตัวคือตัวลากวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้ว ไม่ปวดฟันเลยเออเมื่อกี้กูปวดฟันเลย เฮ้ย เอาหรือเปล่าล่ะเอาหรือเปล่า ลงเปล่า อืมนั่นไงกูกดตรงทางเนี่ยเนี่ยทุกคนปิดช่วยเลงมาดีอย่างเงี้ยไหมปิดช่วยเลงอ่ะ มันดีอย่างเงี้ยแหละเราสามารถที่แบบว่า ไม่ใช่ที่กูอุ้ยเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยพวกมึงแป๊บนึงดิเฮ้ยมึงเป็นอะไรกันอ่ะ ยิงล้อหมดเลยเหรอโอ้ ใจร้ายมากไอ้เหี้ย โคตรใจร้ายเลยอ่ะได้ไม่เป็นไรอยู่แล้ว อืมไม่เสียอะไรล่ะ ไม่เป็นไร จะยิงแม่นเนี่ยยิงล้ออ่ะอยาก เปลี่ยนจากล้อเป็นหัวผมได้ไหมพี่ยิงรถกูฆ่ากูดีกว่า อย่าบักกี้สุดที่รักกู ไปหมดแล้ว เฮ้ยขออะไรกันนักหนาวะ นี่มือปืนมีนายเหรอเอาเอามึงเอาเอาถอยดีๆนะถอยดีๆนะบอกไว้ก่อนถอยดีๆนะ ถอยดีๆนะ ถอยเข้าฝักเรียบร้อยนะโอ้โหเอาเอาถอยดีๆนะ มาดิ ไหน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  ไหนยิงไม่อยู่เลยมึงมาดิดิ มาดิมาดิมาดิ อุ้ยโอ้ย เรียบร้อยเขาหายไปครึ่งลูก นี่ไง โอ้ยเล่นนอนยิงด้วย ไอ้นี่มือปืนมีนาย นอนยิงมือปืนมีนายนะ นี่มือปืนมีนายตัวนี้มือปืนมีนาย นอนยิงเดี๋ยว มันเอาปืนบังอ่ะไอ้เหี้ย กินได้แต่มือมันอ่ะไอ้มุมนั้นอ่ะ ต้นหัวยากอ่ะมุมเอาเอาเอามือกันอ่ะเอามาดิไปดิ เพราะเป็นลูกเลย เอาเดี๋ยวเอาไปเลยไอ้ยาละกะ ไอ้ยาละกะ ไอ้ยาละกะ ว้าว มองกูหรือเปล่า ตบตากู ตบตากู เดี๋ยวไว้ก่อนนะไอ้พวกไอ้พวกตัวเนินเขาบักเดี๋ยวกูไว้ก่อน ไอ้ตัวนี้ไหนไหนไหน โอ้ยแล้วกูจะดันเขายังไงวะเนี่ย ไอ้ยา เฮ้ยเกลือดูเกลือค่ะดูเกลือ มันยิงได้ไหมนี่ทุกคนว่าไหม ไหนขอเน้นๆดิ ชัดเจน นี่เน้นๆที่หัวเลยนะเนี่ยแบบ เล็งแบบเน้นๆให้เลยอ่ะ เข่าบักอีกแล้วเบื่อว่ะย่อเข่าอ่ะอีมาลัยเนี่ย ไม่เห็นเก่งเหมือนตอนเคาะรถกูเลยวะ ที่เนี่ยยิงฝั่งรถก็รู้สุด โอ้โห บายบาย ESSO สี่เก้าโอ้โห ยังมินอ่ะผมขออนุญาตเลย ขออนุญาตแบนขออนุญาตแบนเลย ขออนุญาตแบนเลย อ๋อฝั่งนู้นโดนชาร์จว่ะ สวย มึงมานี่นี่อุ้ย มึงมานี่นี่ ชอบเหรอ ชอบใช่ไหมคะ ชอบแบบชอบใช่ไหมคะหืม ชอบใช่ไหมคะเคาะรถกูไม่ยอมสายกูไม่สนใจกูสนใจแต่มึง เคาะรถกูถึงตัวจะตาย แต่ก็มาดิก็โผล่มาดิ เคาะรถกู เชี่ยนี่กูเด็กขี้แค้นด้วย คนอื่นไม่สน ใครที่ล่อกูไม่สนกูสนตัวยิงรถกูก่อน สวัสดีนะสุดหล่อ ชอบเคาะเหรอ โอ้โหพี่เวลาน้องสามวิ อืม อุ้ยแล้วมันแม่นซะด้วยดิเอาหมดเลยเหรอระเบิดลูกเดียวเองนะนะ โอ้ย นี่คอรถกู ดูดิเป็นไรอ่ะยืนซ้อนกันอ่ะโอ้โหกาซ้อนกันเลย กาช้อนกูเลยเนาะ เรียบร้อยดิ ขาสามตัว ไม่เห็นตำแหน่งเลยว่ามองฝั่งขวานี่มองยากจะเป็นไงฝั่งซ้ายยังพอมองได้นะ ถ้าขวานี่เข้าไปในป่าดงดิบไว้จะละโอ้โห อุสิบสี่นาฬิกาอุณหภูมิสิบห้าวงเล็บสอง ยิงเพื่อหวังผล เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ววัดไป เอ เล็กไปหน่อย เป่ง อีกตัวท้ายว้าว ไว้เจอกันทุกคนพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้ผมวันนี้ผมยุ่งคอมทั้งวันเลยเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะทุกคนขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ก่อนปิดขอ หัวอีกสักหัวหนึ่งถ้าเจอมันนะ ปิดคลิปถ้าเราไม่โดนแบบลื่นตกรถตายนะผมขออีกสักหัว ไว้เจอแล้วที่แล้วขวามือข้างหลัง ถ้าจะลองหลังกล้องไอ้ดอก ใช่ใช่ เมื่อกี้ได้ยินเสียง อ่านี่มาแล้ว อืม ไม่กล้ายิงเขาไว้อ่ะให้เขากินไก่ไปเลยไปจบจบไปจบแบบรอรออะไรเงี้ยให้เขายิงไปเลยทุกคน ดูดิ เขาตั้งใจเล่นเกิน ดูดิ เขาตั้งใจเขาอยากกินไก่จัดอ่ะดูดิ อ่า โอ้ยกูเจ็บโอ้ยกูเจ็บโอ้ยอ้าว กูไป โอ้ มีสโมกด้วย อยากให้เราเล่นแบบเล่นแบบนี้เขาเนี่ย เล่นแบบเฮ้ยสโมกไอ้จับเฮ้ยไอ้นี่ไปงานมา อยากได้คนนี้โหกระหายไก่เกิน ลงที่สิบเอ็ดเหรอเต้ยไม่ Windows สิบครับพี่เหมือนเดิม Windows สิบ Pro เหมือนเดิมครับ ฝันดีทุกคนฝันดีครับ ไอ้จับไอ้ไอ้จับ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 เฮ้ย แม็กเขาหมดหรือเปล่าวะ หรือว่าแม็กเขาหมด นี่เขาใส่เราแหลกเลย โอ้โห เขาโซโล่ได้โคตรดี เลยให้เขากดดันเล่นให้เขากดดัน ไม่ใช่ปาระเบิดไปโดนเขาหน้าไอ้ห่า เออปาไปในสโมกเราก็ได้เดี๋ยวแม่งขึ้นไปปุ๊บโดนระเบิดที่ผายซวยเลย โคตรกว่า นี่เอาแบบเดือด นี่ให้เขาแบบกดดันเขาหน่อย ให้เขาได้แบบเออจะได้แบบเอ้ยรู้มันเป็นให้เกมมันมันด้วยไอ้เหี้ยโคตรเดือดเลยอะไรเงี้ยเออ ปุ่มหูวิ่งแล้วหูวิ่งแล้วจังหวะนี้ดันดัน ดันโลโล บายมันเหมือนแบบสนามรบของจริงๆแค่นั้นเอง สนามรบเอ้า <laughs> โยนผิดแม่ง สนามรบเอาให้เขาหูวิ่งหน่อยเอ้ยวงวงเข้ามาเฮ้ยเข้ามาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาก่อนเฮ้ย เฮ้ยเข้ามาก่อนเอ้ยเข้ามาก่อนเร็ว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  เอ้ยแบบเอ้ยให้มันสมสีสมน้ำสมเนื้อเขาจะได้ภูมิใจเอ้ยแล้วเราก็ยิง แล้วก็ใส่กันนัวแบบเหมือนในหนังจีนอ่ะเฮ้ย แล้วก็ใส่กันนัว เราใส่กันนัว เราใส่กันนัวเหมือนในหนังจีนเลยเอาใส่กันแบบโอ้เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก็ตายเฮ้ย จุบหลบ พันยาไหมพันยาก่อนไหม ไปพันยาก่อนดิ เฮ้ยหนุ่ม เหมือนในหนังจีนเลย เหมือนในหนังจีน เฮ้ย เป็นไรอ่ะ พันยาก่อนนะพันยาก่อนเร็วเร็วเร็ว โอ้โหเดินหาปืนได้เลยแม็กหมดกูดูแหละ เปิดไมค์ออนหน่อยเอ้ยไม่ให้เราอย่าไปนี่เขาทุกคน เราต้องให้ให้เกียรติเขาโดยการสู้กับเขา แล้วโอ้โห หรือเล่นของใหญ่มาเลยเหรอแล้วกูยิง อ่ะ สงสัยไม่พอเจ็ดสิบห้านัด เอาไป สูสีสูสี สูสีมากแค่นั้นนี่ สูสี ไปสุดหล่อ มันจะมันจะรู้ไหมว่าว่าเราแกล้งกัก ไปจบแบบหล่อๆไปทุกคนไป ทุกคน ไก่อ่ะ ผู้ชันผู้ อุ้ย คนเก่งอ่ะ ไม่จำเป็นต้องกินไก่เสมอไปเว้ยจำไหมแค่นั้นแหละไปจบแบบ stream แบบหล่อๆเฮียก็หล่อเลย ไปเราเล่นเอามัน แต่เขาอะอยากได้ไก่จัด เล่นแบบขู่ กูว่าจะโลอยู่เงี้ย เขาอะดูทรงละเชื่อผมดิ เขาคงดีใจน้ำตาแตกไปแล้วตอนเนี้ยเชื่อผมเฮ้ยดูดิเฮียยิงกันอย่างมันเลยยิงกันเหมือนในหนังจีนอะยิงกันไม่โดนอะตอนหน้ายิงกันโป้งโป้งโป้งเฉียดหลบนั่นหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาเฮียมันคงมันคงสนุกของมันอะ เชื่อผมดิ